ก็สวัสดีนะคะชาวนุ่มนิ่ม Socialcam เจอเจอกันกับครูนุ่มนิ่มนะคะนางฟ้าบ้านไพรนะคะเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือคุณครูนุ่มนิ่มนั่นเองนะคะคุณครูนุ่มนิ่มสุดแสนที่จะใจดีนะนะคะเวลาสอนนี่ก็พาเด็กๆหัวเราะเฮฮาปาร์ตี้นะคะแบบว่าม่วนซื่นโฮแซลเนาะเรียนกับครูนุ่มนิ่มไม่เครียดนะเรียนภาษาอังกฤษอย่างสนุกสนานค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็รับสอนตั้งแต่ระดับปึกสุดเนาะ จนถึง เอ่อใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องนะคะก็รับสอนเนาะนะคะสำหรับเด็กประถมและก็มัธยมนะคะก็ไม่มีอะไรเนาะตอนนี้ขับรถอยู่ เพิ่งกลับมาจากสอนพิเศษนะคะแบบว่าเหนื่อยมากเนาะแต่ก็ เหนื่อยมากไหมไม่เท่าไหร่นะเมื่อกี้พูดผิดไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่ว่าที่เหนื่อยเหนื่อยแดดค่ะดูค่ะเพื่อนๆคือเป็นคนที่เปิดประทุนขับรถเพราะว่าขับรถสปอร์ตนะคะก็เลยต้องเปิดประทุนขับรถค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะสังเกตนะคะแบบว่าร้อนมากเนาะนะคะไม่เป็นไรค่ะให้ผิวได้รับวิตามินดี เยอะเกินไปไหมจนหน้าดำคล้ำเครียดหมดนะคะหลายๆคนถามว่าทำไมทำหลายอย่างจังทำไมไม่โฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งคือ คือใจมันชอบหลายอย่างอ่ะเพื่อนๆไม่รู้จะบอกยังไงเนาะคือเป็นคนที่ชอบทำหลายๆอย่างตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วก็ชอบ เป็นคนที่แบบว่ายังไงล่ะ ขยันไหมไม่ได้คิดว่าตัวเองขยัน ก็ มีหลายๆคนชมเข้ามาก็ต้องขอบพระคุณด้วยนะคือแบบว่าก็ทำหลายๆอย่างเนาะนะขอบคุณที่น้องๆที่ส่งข้อความมาบอกว่าพี่นุ่มนิ่มเป็นไอดอลโอ้ยดีใจเนาะจริงๆเหรอถ้าพี่นุ่มนิ่มเป็นไอดอลเนี่ยก็ ทำใจนิดนึงเพราะพี่นิ่ม บ้าป่วงนะคะแบบว่าก็จะมีหลายๆมุมถ้าอยู่กับเด็กๆก็จะเป็นมุมที่เฮฮาปาร์ตี้นะคะสอนเด็กแบบสนุกสนานหัวเราะทั้งคาบจนเมื่อยกรามนะคะแต่ถ้าร้องเพลงนี้ก็พาคนดูสนุกสนานเฮฮานะคะแล้วก็ใครอยากได้นักร้องลูกทุ่งนะก็ เออชวนนิ่มไปได้นะไม่คิดค่าตัวแพงหรอกขอแค่ออกค่ารถไปก็พอให้ไปก็พอเนาะนะคะวันนี้ไปแล้วเนาะไปแล้วค่ะขับรถอยู่อันตรายไม่ดีบ๊ายบาย